พี่ชื่อหน่อยค่ะ ขายผลไม้ตามฤดูกาลอยู่ที่ศูนย์อาหารผาสุกพัฒนาการ หกสิบห้า พี่ไม่คิดว่าตัวเองจะมาเป็นเบาหวานเร็ว เมื่ออายุ สามสิบ ฝ่า ทานยาตามหมอสั่ง น้ำตาลก็ยังไม่เคยลง ก็ สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย อยู่ตลอดเวลา ปัญหามันเกิดที่บ้านของพี่เองที่เท้าไงที่เกิดจากการเอ่อล้างขี้นกที่รางน้ำแล้วมันกระเซ็นเข้ามา พอดูแล้วมันเป็นแผลพุพองสามนิ้ว แต่เป็นหนักอยู่สองนิ้ว หมอศัลยกรรมกระดูก ไม่สามารถที่จะฟ้านหรือทำอะไรให้ เนื้อของเบาหวานก็คือต้องตัดนิ้วทิ้งอย่างเดียว พี่ก็เครียด เราจะทำยังไงดี เราจะหาอะไรที่จะมาช่วยเราไม่ให้โดนตัดขา แล้วมีอยู่วันหนึ่ง เพื่อนก็แนะนำให้ทานสมุนไพร ดี บี ไนน์ ดู เผื่ออาจจะเอ่อถูกกับตัวเอง แล้วทานแล้วอาจจะดีขึ้น แล้วก็ไปรักษากับหมอ ไปฟ้านเนื้อตายทิ้ง แล้วก็ดีขึ้น นอนอยู่โรงพยาบาล สิบ วัน แล้วตั้งแต่นั้นมาพี่ก็ทานสมุนไพร ดี บี ไนน์ มาเรื่อยๆ ไอ้แผลที่เป็นผุพอง พี่ก็คิดอยู่ว่าแล้วมันจะติดสนิทได้ยังไง เพราะรูมันโบมากเลย แต่พอทานไปเรื่อยๆอ่ะ แผลนั้นน่ะก็เริ่มค่อยๆตื้นก็มีความสุขแฮปปี้ ทำให้เบาหวานลดลง น้ำตาลในเลือดก็ลดลง แล้วก็แผลก็กลับมาแบบสู่สภาวะปกติ